สวัสดีครับ โด่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ LH นะที่จะมีการประกาศจ่ายปันผลครั้งที่สองนะหรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ยพร้อมกับงบการเงิน quarter ที่สามเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าผลประกอบการ คิว สาม เนี่ยน่าจะออกมาในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะก็คือกลางเดือนนี้แจ้งนิดเดียวในช่องเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์พื้นฐานธุรกิจหลายตัวนะหลักๆก็จะเป็นกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และก็กลุ่มพลังงานอย่างเช่น ราชบ้านปูแล้วก็กลัฟแล้วก็มีบีกริมด้วยที่ได้จัดทำข้อมูลไปแล้วนะท่านย้อนกลับไปฟังได้ ซึ่งก็ลงรายละเอียดพร้อมกับเจาะลึกงบกระแสเงินสดนะก็เรียกได้ว่าเห็นภาพน่าจะคุ้มค่าในการรับชมจัดเต็มเข้าไปดูกันได้ แต่เอาละวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ LH นะก็จะมาวิเคราะห์พื้นฐานนะแล้วก็ประเมินมูลค่าหุ้นรูปแบบ discount cash flow หรือว่า ดี ซี เอฟ นะครับคิดลดกระแสเงินสดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูล support ให้กับผู้สนใจหุ้น LH ได้ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเราดูในส่วนของข้อมูล ในกราฟราคาเนี่ยก็จะเห็นว่า LH เนี่ยมีราคาสูงสุดเนี่ยแต่แตะสิบ บาทในช่วงปี สองสาม นะครับแล้วก็ลดลงมานะถ้าย้อนกลับไปดูอีกนิดนึงเนี่ยกราฟราคานะก็จะเห็นว่าราคาของ LH เนี่ยที่ราคาปัจจุบัน ห้าจุดห้าศูนย์ บาทเนี่ยต้องย้อนกลับไปไกลถึงในปี สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เรียกได้ว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเลยนะที่ราคาของ LH เนี่ยลงมาอยู่ในระดับนี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย LH เนี่ยมีการเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากนะเอาง่ายๆในหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย LH นะมีการขยายกิจการ มีการเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการ diversify นะมีการกระจายรายได้ออกไปหลายธุรกิจ เรียกได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย LH นะมีการเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากนะทีนี้ถ้าเราดูในช่วงโควิดนะ ราคาของ LH เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหกศูนย์ บาทด้วยซ้ำนะฮะปัจจุบัน ห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็เริ่มขยับขึ้นมี sideway up ขยับขึ้นไปจนถึงในปี สองสาม นะ <laughs> ที่ราคาเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นขาลงอีกครั้งนะแล้วก็ลงมาที่จุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่สี่ประมาณสี่จุดปลายปลายนะสี่บาทปลายปลายถ้าเราดูที่ผลประกอบการย้อนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าการจ่ายปันผลของ LH เนี่ยมีการจ่ายปันผลสองครั้งนะในหนึ่งปีนะครับสองครั้งในหนึ่งปีถ้าเราดูในปีสองสามเนี่ยมีการจ่ายปันผลรวมกันเนี่ยแต่ในปีสองสี่ปัจจุบันเนี่ยมีการจ่ายปันผลหนึ่งครั้งนะมาครั้งเดียวที่จุดสามศูนย์บาทต่อหุ้นแล้วก็ยังไม่ได้ประกาศครั้งที่สองนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะประกาศพร้อมงบการเงิน quarter ที่สามนะที่น่าจะประกาศในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะก็ต้องมาดูกันว่าผลการดำเนินงานของ LH เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ปัจจุบันราคาของ LH นะอยู่ที่ ห้าจุดห้าศูนย์ บาทถ้าเราลองใช้ Fibonacci ลองตีอย่างคร่าวๆนะครับไม่ต้องลงรายละเอียดก็จะเห็นว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่โซนแนวรับใน wave ที่สอง wave ย่อย wave ที่สองนะครับจริงๆมันก็สามารถลงมาลึกได้อีกนะถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าจุดสองศูนย์ บาทนะทีนี้ก็ก็อยู่ที่ว่าจะย่อลงมาถึงหรือไม่นะหรืออาจจะเด้งกลับขึ้นไปเป็น wave ที่สามอ่า wave ที่สามย่อยนะครับ ก็จะเห็นภาพประมาณนี้ ทีนี้ไปดูข้อมูลบริษัทนิดนึงจากที่เคยได้ทำข้อมูลใน อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองของ LH เนี่ยก็ได้ทำข้อมูลลักษณะประกอบธุรกิจแล้วก็โครงสร้างรายได้ให้ดูก็จะเห็นว่า LH เนี่ยมีลักษณะเป็นกึ่งๆ Holding Company แล้วนะครับแล้วก็ถ้าดูจาก portfolio เนี่ยก็จะเห็นว่ามีรายได้ที่มาจากค่าเช่าแล้วก็รายได้จากส่วนอื่นๆเนี่ยในการลงทุนเนี่ยก็เป็นพอร์ตประมาณเกือบๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายพอร์ตตรงนี้เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับส่วนธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ยังดำเนินการอยู่นะมีสัดส่วนรายได้ถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นภาพว่า LH เนี่ยมีการ diversify นะมีการกระจายรายได้ออกไปหลายธุรกิจนะเรียกได้ว่ามีการกระจายรายได้ได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเราไปดูข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เดี๋ยวขอดูข้อมูลผู้ถือหุ้นนะก็เรามาดูข้อมูลผู้ถือหุ้นนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยหลักๆเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มของผู้ก่อตั้งนะครับแล้วก็ถ้าดูสิทธิประโยชน์นะก็จะเห็นว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการจ่ายปันผลสองครั้งนะรวมกันเป็นจุดห้าห้าบาทต่อหุ้นนะถ้าเราเอาราคาปัจจุบันนะที่ราคาหุ้น ห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นเนี่ยมาเป็นตัวหารของเงินปันผลเนี่ยสองรอบในปีที่ผ่านมานะครับก็จะได้การจ่ายปันผลที่ประมาณยิวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเรียกได้ว่าราคาของ LH ราคานี้เนี่ยถ้ามีการจ่ายปันผลเทียบเท่ากับปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้เงินปันผลตรงนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเรียกได้ว่าผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหุ้น LH เนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะถือว่าไม่น้อยนะครับในหุ้น LH ใน อี พี ที่สองที่ผ่านมาที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เนี่ยก็ได้ลงรายละเอียดของงบกระแสเงินสดนะที่จ่ายสำหรับเงินปันไว้ด้วยนะเรียกได้ว่าจ่ายเยอะแล้วก็ค่อนข้างคงที่สม่ำเสมอนะท่านย้อนกลับไปรับชมกันได้ทีนี้ถ้าเราดูที่นโยบายการจ่ายปันผลจริงๆเนี่ย ก็จะเห็นว่านโยบายการจ่ายปันผลของ LH นะครับมีการจ่ายปันผลในอัตราไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิทีนี้เราก็ไปดูกำไรสุทธิของ LH ดูข้อมูลในภาพสรุปนะที่ได้จัดทำมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเอาจริงแล้วผลงานในครึ่งปีแรกของ LH เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ดีมากนักนะครับเรียกได้ว่าทำผลงานได้น้อยกว่าครึ่งปีแรกของปีที่ผ่านๆมาอย่างเห็นได้ชัดครึ่งปีแรกเนี่ยทำผลงานได้ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งภาพครึ่งปีแรกของปี หกหก เนี่ย ตรงนี้เขาจะทำได้ สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะซึ่งภาพปัจจุบันเนี่ย ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเรียกว่าลดลงนะ ลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเทียบการจ่ายปันผลใน performance เป็นสัดส่วนอย่างนี้นะ ถ้าเราย้อนกลับไปดู ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะ คือเราสมมุติว่า assume ผลงานในครึ่งปีหลังของ LH เนี่ยทำได้ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา ทีนี้เราจะมาดูว่าในปันผลที่มันในกำไรสุทธิที่ลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย มันจะกระทบกับการจ่ายปันผลครึ่งปีหลังยังไง อ่า เรียกว่าเราก็เอาตรงเนี้ย อ่า ศูนย์จุดสอง นะ คูณ หนึ่งลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะได้ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสอง บาทต่อหุ้นในการจ่ายปันผลครั้งที่สองนะ คือถ้าคิดแบบอย่างง่าย <laughs> ก็จะได้ผลตอบแทนของเงินปันผล อ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้าสอง บาทต่อหุ้น ซึ่งภาพจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายกับปีที่ผ่านๆมานะครับ ที่ทาง LH เนี่ยก็ได้มีการขายในต่างประเทศเข้ามา มันก็เลยทำให้ on top ของกำไรสุทธิในช่วงปลายปีน่ะดีขึ้นนะ ถ้า assume ว่าครึ่งปีหลังเขาทำผลงานได้ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าครึ่งปีหลังทำผลงานได้ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา รวมถึงในช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐนะ รวมถึงมาตรการกระตุ้นอสังหาเนี่ยก็เป็นของขวัญปลายปีที่ทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีการปล่อยออกมานะ มันก็จะทำให้ภาพรวมของผลประกอบการที่อาจจะกลับมาในช่วงสองเดือนสุดท้ายเนี่ยรวมถึงดีต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้าเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่าถ้าภาพเป็นอย่างนี้เนี่ยการจ่ายปันผลในครั้งที่สองอ่าแล้วก็การจ่ายปันผลในครึ่งปีแรกของปีสองห้าเนี่ยอ่า สองศูนย์สองห้า ครึ่งปีแรกเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ก็มีแนวโน้มที่จะจ่ายปันผลดีขึ้นอ่าก็น่าจะเห็นภาพประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามาดูที่กระแสเงินสดในการจ่ายปันผลเนี่ยก็จะเห็นว่า LH เนี่ยเขามีการจ่ายปันผลที่ดีอย่างต่อเนื่องนะ มีเงินสดที่จ่ายออกไปจากการจ่ายปันผลเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หกพัน ล้านบาท ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกพันสามร้อย ล้านบาทนะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการจ่ายปันผลที่ดีอยู่ในระดับที่สูงอ่ะแล้วก็จ่ายปันผลได้ดีอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะใน สาม ปีที่ผ่านมานะดังนั้นเนี่ยสรุปสั้นๆได้ว่า LH เนี่ย position ของบริษัทเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะกลายเป็น holding company อ่ะจริงๆเขาก็เป็นแล้วแหละ <laughs> โดยที่จะมีการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นในระดับที่สูงนะครับ แล้วก็ธุรกิจของ LH เนี่ยจริงๆก็อยู่ในเทรนด์อนาคตด้วยนะ อย่างเช่นท่องเที่ยวหรือว่าโรงแรมเนี่ย แล้วก็ห้างสรรพสินค้าด้วยที่อยู่ในหัวเมืองสำคัญนะ รวมถึงค้าปลีกอย่างเช่น Home Pro แล้วก็กลุ่มธนาคารเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ราคาปัจจุบันของ LH เองราคา ห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นเนี่ย ซึ่งเมื่อดูผลตอบแทนในการจ่ายปันผลแล้วเนี่ยเรียกได้ว่า สูงเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้มีความน่าสนใจนะที่เราจะเข้ามาศึกษา LH นะครับ ในการวิเคราะห์พื้นฐานเนี่ยท่านย้อนกลับไปรับชมได้นะครับทำ LH ไว้ สอง EP เรียกได้ว่าค่อนข้างละเอียดนะเจาะลึกงบกระแสเงินสด ทีนี้เนี่ย เราจะมาดูว่าในการประเมินมูลค่าเนี่ยผมก็ทำ financial model ขึ้นมาอ่าเรียกได้ว่าอ่าไปแกะ LH มาแล้วก็นำมาทำ financial model แล้วก็จะประเมินมูลค่าให้ดู เพื่อดูว่าราคาที่ได้จากการประเมินมูลค่าเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่ไหมนะนี้นิดเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะครับรวมถึง ลืมบอกไปช่องของเราเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วท่านกดสมัครสมาชิกนะที่จะมีคลิปวิดีโอที่เฉพาะสมาชิกนะครับที่สามารถเข้าดูได้ท่านสามารถขอไฟล์วิเคราะห์พื้นฐานสำหรับหุ้นตัวที่ท่านสนใจสนใจตัวไหนก็ทักทายมาขอกันได้ก็จะจัดทำให้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ One Report เนี่ยโครงสร้างและก็ภาพของกลยุทธ์เนี่ยเรียกได้ว่า LH เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศนะมุ่งดำเนินธุรกิจเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีให้กับผู้ซื้อบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนภายใต้หลักธรรมาภิบาลที่ดีรวมถึงให้ความสำคัญต่อสังคมคู่ค้าและผู้ถือหุ้นพนักงานภายในองค์กรด้วยนะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะเรียกได้ว่า stakeholder ทุกภาคส่วนเนี่ยทางบริษัทก็ให้ความสำคัญนะครับและบริษัทเองนอกจากจะดำเนินธุรกิจในประเทศแล้วเนี่ยยังมีธุรกิจอพาร์ตเมนต์และโรงแรมในต่างประเทศด้วยอย่างเช่นอเมริกานะครับ จริงๆแล้วรายละเอียดเนี่ยเขาเขียนไว้ค่อนข้างเยอะนะผมว่า One Report ของ LH เนี่ยถ้าใครสนใจ LH เนี่ยเข้าไปอ่านใน One Report ได้นะครับก็จะ guideline ให้ดูประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูที่โครงสร้างรายได้นิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยรายได้จากธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งตัวที่วิ่งขึ้นมาเนี่ยตัวที่วิ่งแซงขึ้นมานะก็จะเป็นรายได้จาก ค่าเช่าและบริการเนี่ยที่วิ่งไต่ระดับขึ้นมาปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินลงทุนในบริษัทร่วมเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นเรียกได้ว่าบริษัทที่ทาง LH เนี่ยไปลงทุนเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นแล้วก็แบ่งกำไรมาให้กับตัวแม่อย่าง LH ปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะดีขึ้นเรื่อยๆทีนี้ในวิธีการที่ผมได้จัดทำ Financial Model เนี่ยผมก็ไล่แกะข้อมูลใน One Report ตรงนี้นะฮะที่ LH เนี่ยมีโครงการอยู่ที่ใดบ้างนะรวมถึง LH เนี่ยมีบริษัท ย่อยที่ไหนบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามี LH หลายที่นะครับผมก็รวบรวมทั้งหมดมานะ ซึ่งใน One Report ของ LH เนี่ยก็มีการเขียนรายละเอียดไว้ค่อนข้างดีมากๆนะครับถ้าใครมาอ่านเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นทีนี้มาดูที่ Financial Model เลยผมใช้วิธีดูว่า LH เนี่ยมีบริษัทย่อยที่ก็จะไปดูว่าบริษัท LH นะรวมถึงบริษัทย่อยเนี่ยเขามีกี่โครงการนะแล้วก็นำโครงการนั้นน่ะมาดูว่าค่าเฉลี่ยต่อโครงการเนี่ยอย่างเช่น LH อ่ะบมจ LH เนี่ยก็จะอยู่ที่อ่าสอง ร้อยหกสิบเอ็ด หลังต่อโครงการนะในภาพสรุปนะ แล้วก็เขาจะมีมูลค่าขายทั้งหมดมาให้นะหน่วยเป็นล้านบาทนะก็จะได้ราคาเฉลี่ยที่ขายอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ล้านบาทต่อหลังนะครับ ราคาต่อหลังก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ล้านบาทนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง LH ทั้งหมดนะแล้วก็ดูว่าหน่วยคงเหลือของเขานั้นเนี่ยเขาเหลืออยู่เท่าไหร่ ทีนี้ก็เอาหน่วยคงเหลือมาคูณกับจำนวนราคาขายต่อหลัง หน่วยคงเหลือคูณกับราคาขายต่อหลังก็จะได้รายได้ออกมา ทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขายทีเดียวทั้งหมดนะ ผมก็ได้assume ว่ายอดขายของเขาเนี่ยสามารถขายได้ สาม แปลงต่อเดือนนะ ถ้าเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะ assume ว่าในแต่ละโครงการขายต่อเดือนได้ สาม หลังต่อเดือน แล้วก็ forecast ไปล่วงหน้านะครับทำล่วงหน้าไป นะก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยทำทุกๆโครงการก็จะทำให้สามารถรวมรายได้ในบรรทัดสุดท้ายออกมาได้นะแล้วก็ทำออกมาเป็นรายปีสรุปในภาพนี้ ก็จะเห็นว่ารายได้จากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเขาเนี่ยก็จะมีการเติบโตขึ้นจากการขายโครงการเก่าในอัตราร้อยละสามหรือว่า สาม แปลงต่อเดือน รวมถึงมีการเปิดโครงการใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ forecast ล่วงหน้าไปประมาณ ห้า ปี รวมถึงรายได้อื่นๆนะอย่างเช่น รายได้ที่ได้จากค่าเช่าและบริการ แล้วก็รายได้จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อเช่านะรวมทั้งหมดเนี่ยรายได้ของ LH เนี่ยก็จะมีการเติบโตขึ้นนะประมาณนี้ อันนี้ก็คือสมมติฐานในส่วนของรายได้นะครับ ในส่วนของต้นทุนเนี่ยก็จะมีสมมติฐานที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนอื่น ๆ อยู่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนการขายเอามาจากงบการเงินนะรวมถึงการจ่ายปันผลด้วย นี้พวก Inventory อะไรต่างๆ ก็ยกมา สุดท้ายแล้วเนี่ยนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปขึ้นงบการเงินนะแล้วก็ forecast ไป ห้า ปี ทั้งงบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน โดยที่งบจะต้องดุลนะครับ รวมถึงงบกระแสเงินสดด้วย ดูว่า กระแสเงินสดเนี่ยจะต้องไม่หมดนะ หลังจากที่มีการจ่ายปันผลออกไปแล้ว แล้วก็หาตัว discount โดยใช้ ดับเบิลยู เอ ซี ซี หรือว่า WACC ได้ตัว discount เนี่ยที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็มาหา free cash flow นะ โดยที่เริ่มจาก อี บิท นะบางท่านเริ่มจากกำไรสุทธิอ่าแต่ว่าภาพ สรุปแล้วมันเท่ากันนะครับ ก็จะได้ free cash flow ในแต่ละปีออกมา ทีนี้เอา free cash flow ตรงนี้มา discount ด้วย ดับเบิลยู เอ ซี ซี ที่เราหาได้เมื่อสักครู่ แล้วก็รวม free cash flow ทั้งหมด แล้วก็มาหารด้วยจำนวนหุ้นอ่าก็จะได้ราคาใน financial model ที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยได้ราคา เจ็ดจุดห้าสาม บาทต่อหุ้นอ่า ถ้าเราไปดูเทียบกับในวิธี พี อี multiple ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทาง LH เนี่ยเขามี พี อี เฉลี่ยอุตสาหกรรมอยู่ที่ประมาณ หกจุ จุดหกสอง นะครับซึ่ง อี พี เอส นะหรือว่ากำไรต่อหุ้นของ LH เนี่ยเขาอยู่ที่ จุดหกสาม นะพอเอาสองค่านี้มาคูณกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ราคาของ LH เนี่ยยังไม่ได้มี upside มากนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้สะท้อนกำไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันก็เลยต้องมาทำ financial model นะเพื่อดูว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมีรายได้ส่วนไหนเข้ามาเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็ทำเพื่อหากระแสเงินสดออกมานะหากระแสเงินสดอิสระออกมา โดยที่มีตัว discount คือ ดับเบิลยู เอ ซี ซี นะตามโครงสร้างทางการเงินของบริษัทนะครับซึ่งในภาพสรุปแล้วเนี่ยก็จะได้ราคาเหมาะสมของหุ้น LH เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสาม บาทต่อหุ้น ทีนี้เราก็เข้ามาดูข้อมูลของ LH ใน settrade ดอท คอม นะครับไปที่ความเห็นนักวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ใน Settrade นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับเขาจะมีสรุปให้เลยว่า LH เนี่ยมีราคาสูงสุดของนักวิเคราะห์เนี่ยแปดบาทนะราคาเฉลี่ย หกจุดเจ็ดห้า ราคาต่ำสุดแค่ ห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะโดยที่มี สิบสี่ โบรกเกอร์ recommend นะครับให้ซื้อ หก ท่าน ให้ถือ แปด ท่าน ขายเนี่ยไม่มีนะไม่มีใครบอกให้ขายนะครับนี่ถ้าใครอยากมาดูรายละเอียดเนี่ยก็มาดูที่ตรงนี้ก็จะมีหลายโบรก ที่พูดถึงนะครับราคาในแต่ละโบรกที่ให้ไว้เนี่ยก็มาดูที่ตรงนี้แล้วก็ถ้าใครอยากอ่านข้อมูลที่เป็นข้อมูล support ของการวิเคราะห์ก็เข้ามาดูที่ไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงนี้นะก็สามารถไล่อ่านกันได้นะก็จะเป็นข้อมูล support ว่าทำไมเขาถึงประเมินได้ราคานี้นะครับในภาพสรุปเนี่ยราคาสูงสุดคือ แปด บาท ราคาเฉลี่ย หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อหุ้นเรียกได้ว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับมูลค่าหุ้นที่เราจะทำขึ้นมานิดเดียวถ้าเราทำเป็น พี อี ratio เทียบกับมูลค่าหุ้นณปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่า LH เนี่ยมี พี อี อยู่ที่ แปด เท่าเท่านั้นเองเรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าราคาไม่ได้แพงนะครับเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานของ LH นิดเดียวว่าโมเดลที่จะทำขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาทำขึ้นมานานทำค่อนข้างนานแต่ว่าเอามาเล่าในภาพสรุปสั้นๆไม่กี่นาทีให้เห็นภาพราคาเป้าหมายนั่นเองแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะใน financial model นะเดี๋ยวอาจจะงงกันเพราะว่ามันก็ค่อนข้างซับซ้อนนะแต่ว่าหากใครนะต้องการสนใจประเมินมูลค่าหุ้นและจัดทำ financial model วิเคราะห์พื้นฐานและประเมินราคาหุ้นได้เองเนี่ยหรือว่าทำเป็นได้ตัวเองเนี่ยก็ติดต่อผมมาได้นะเดี๋ยวผมจะสอนให้แล้วแล้วก็ผมก็จะให้ template ไปแล้วก็จะสอนแบบตัวต่อตัวเลยนะในรูปแบบออนไลน์เป้าหมายก็คือจะต้องทำประเมินมูลค่าหุ้นได้ด้วยตัวเองก็จะมีช่องทางติดต่อให้ท้ายคลิปนะครับเขียนราคา เจ็ดจุดห้าสาม บาทต่อหุ้นตรงนี้วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะสำหรับ LH แล้วก็การจ่ายปันผลครั้งที่สองรวมถึงการประเมินราคาหุ้นด้วยวิธี Discount Cash Flow นะหรือว่า ดี ซี เอฟ นะในช่องเนี่ยก็จะมีการแชร์วิธีการอ่านงบการเงินผลประกอบการโดยที่จะอธิบายให้เห็นภาพในมุมกว้างๆนะให้เข้าใจง่ายๆทั้งงบกำไรขาดทุนงบแสดงฐานะการเงินและก็งบกระแสเงินสดหรือว่า cash flow เนี่ยซึ่งก็จะประกอบด้วยกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานกิจกรรมลงทุนและก็กิจกรรมจัดหาเงินรวมถึงเงินปันผลด้วยนะครับเพื่อให้เห็นภาพการดำเนินงานของธุรกิจแบบละเอียดสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการประเมินมูลค่าหรือว่า valuation เนี่ยให้เห็นภาพรวมทั้งอุตสาหกรรมเรียกว่าเอาให้คุ้มค่านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับลืมบอกกันในช่องเนี่ยก็จะมีคลิปที่เกี่ยวกับหุ้นพลังงานและก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์มากหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> background เองก็เป็นวิศวกรแล้วก็อยู่ในธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เรียนต่อ เอ็ม บี เอ ดังนั้นเนี่ยในความถนัดเนี่ยก็จะเป็นหุ้นพลังงานและก็ Real Estate มากหน่อยนะก็จะอธิบายเจาะลึกได้โดยเฉพาะโครงการที่เป็นโครงการจัดสรรเนี่ยถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะก็จะขอบคุณมากๆเลยครับหากมีคำถามแอดไลน์หรือว่าทักในเพจมาคุยกันได้นะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ